อ้วนซื้อเครื่องตัดหญ้าเหอะ
อะไรนะ
ซื้อเครื่องตัดหญ้าเหอะ
ฉันนี่แหละเครื่องตัดหญ้า ซื้อฉันดิ
ซื้อกี่บาท
ฮะ
ซื้อกี่บาท
ทั้งชีวิต
ว้าว เดี๋ยวผลัดกันตัดนะอ้วนตัดชาตินี้ฉันตัดชาติหน้า
โอเค
โอเค
ขมอยู่
เดี๋ยว Morning.
Morning. หอมฉุย
คนขยันรดน้ำ ทำไมอ่ะ
ขอให้อยู่ดีมีสุข ฮึบ
ไปไหน บ้านเรามีที่ถูพื้นแล้วนะ
ไปถูบ้าน